ครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำก่อนค่ะ แล้วนำมาใส่แป้งมันโซดา สำหรับโซดาและแป้งมันจะช่วยทำให้กุ้งของเรากรอบเด้งค่ะ เราจะแช่แป้งมันกับโซดาไว้แบบนี้สัก 10 นาทีนะคะ และสำหรับโซดาใช้โซดาที่แช่เย็นจัดๆเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยพริกขี้หนูแดงค่ะ จะใช้เป็นพริกจินดานะคะ เสร็จแล้วเราไปผสมน้ำซีอิ๊วกันเลยค่ะ ใส่ขิงแว่นลงไปแบบนี้นะคะ ใช้สาหร่ายห่อข้าวแบบนี้ แล้ววางแซลมอนลงไป หยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็อ้ำได้แล้วนะคะ